คุณผู้ชมคะวันนี้ก็พบกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถ All New Mazda 2 1.3 SKYACTIV-G High Connect Sedan ปี 2014 จดปี 2015 สีแดง สีแรงรีดคันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับ All New Mazda 2 สีแดงคันนี้นะคะ ไฟนะคะ โอ้โหโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับยางนะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้เป็นยางใหม่นะคะ แล้วก็ล้อแม็กนี่คือขับแล้วโฉบเฉี่ยวและปราดเปรียวมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับสภาพรอบๆคันค่ะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นรถสีแดงแรงฤทธิ์ที่แบบสภาพคือดีมากค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบรถสีจี๊ดๆนะคะโหคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ All New Mazda 2 คันนี้นะคะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่กังวลเรื่องการถอยหลังนะคะโหหมดกังวลเลยนะคะ เพราะว่า All New Mazda 2 คันนี้ของเรานะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 2 จุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหถือว่าสะดวกสบายและตอบโจทย์ของยุคใหม่แบบเราเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวจะไปดูภายในค่ะว่าสภาพภายในจะดีขนาดไหนนะคะ ตามไอมาเลยค่ะ ภายในของ All New Mazda 2 คันนี้นะคะ ภายในเป็นเบาะผ้ากึ่งหนังนะคะ ที่เดินด้ายแดงนะคะโอ้โห ดูสปอร์ตมาก ๆ เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย Multi Function Voice Recognition นะคะ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะคะคุณผู้ชมค่ะและมีระบบที่อำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอ Active Driving Display นะคะ ปุ่ม Sensor Commander นะคะ ช่วยอำนวยความสะดวกในการขับขี่และเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับจอเครื่องเสียงนะคะ เป็นจอ CD Touch Screen นะคะ สามารถทั้ง CD MP3 เสียบ AUX ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้นะคะเป็นแอร์แบ็กคู่นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ต้องการรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เพราะว่ามีระบบ iStop ช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นรถมือเดียวและรถสภาพดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ผู้ชมคะสำหรับรถ All New Mazda 2 1.3 SKYACTIV-G High Connect Sedan ปี 2015 จดปี 2016 สีแดง สีจี๊ดโดนใจคุณผู้ชมมาราคาดีนะคะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมว่าคุ้มมาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับรถมือเดียวรถสภาพดีราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ นอกจาก ASIA Used Car เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจช่องทางเรียกติดต่อด้านล่างคลิปนะคะไอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งเพื่อแจ้งเตือนและเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ